สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคครับเรามาไล่เรียงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเกม One Piece Bounty Rush กันดีกว่านะครับผมหลายๆคนเนี่ยจะได้ดองเพชรถูกนะฮะ โอเคครับเริ่มจากเหตุการณ์แรกเลยนะครับผมนั่นก็คือวัน One Piece Day นั่นเองนะผมวัน One Piece Day เนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคมเดือนนี้นะฮะซึ่งภายในวันนั้นเนี่ยจะมีการไลฟ์สดของเกม One Piece Bounty Rush ด้วยนะผมแต่ผมว่าอาจจะไม่มีอะไรมากนะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะผมสำหรับวัน One Piece Day นะฮะต่อไปนะผมเป็นไลฟ์สด One Piece Film Red นะผมก็เริ่มต้นวันที่ 4 สิงหาเดือนหน้าเลยนะฮะภายในวันนั้นเนี่ยน่าจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับ One Piece Film Red นะผมที่ได้อัปเดตเข้ามาในเกมนะผมเราก็ต้องรอดูว่าวันนั้นเนี่ยจะมีตัวใหม่เข้าเกมมาไหมนะผมหรือว่าอาจจะเป็นอีเวนต์ตีบอสก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมซึ่งถ้าไม่มีตัวใหม่มาภายในวันนั้นเนี่ยไอ้ตู้ชิกิเนี่ยมันหมดวันที่ 16 สิงหานี้ใช่ไหมฮะผมว่าถ้าจะให้มาจริงเนี่ยตัวใหม่ One Piece Film Red เนี่ยอาจจะมาวันที่ 16 สิงหานี้เลยก็ได้เหมือนกันนะก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นแชงครูดร่าง EX หรือเปล่านะผมว่าก็อาจจะใช่นะผมก็อย่างที่รู้กันเนี่ยว่า 3.5 ปีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยผมที่หนวดดำร่าง 2 ผลเนี่ยจะเข้าเกมมานะผมก็เลยคิดว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยน่าจะหาตัวอะไรแบบสุดๆจริงๆนะผมแบบโอ้ใครเห็นก็อยากได้นะผมมาดักพวกเรานะฮะผมว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยก็คือแชงครูดร่างใหม่นั่นเองนะผมแชงครูดที่จะมาเนี่ยมีอยู่ 2 วันที่มีโอกาสจะมานะผมนั่นคือวันที่ 4 สิงหานี้เลยนะผมอาจจะไม่ใช่วันที่ 4หรอกอาจจะเป็นวันที่ 5 ก็ได้ผมอาจจะประกาศวันที่ 4 เปิดตัวนี่นะแล้ววันที่ 5 ก็เข้าเกมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมส่วนอีกวันนึงก็คือวันที่ชิกิเนี่ยก็คือลาตู้ไปแล้วนั่นเองนะผมแล้วถ้าไอ้แชงคูที่กำลังจะมาเนี่ยมันเป็นตัว limited จาก The Movie แล้วเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นตัว EX Limited อีกเดียวโหผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเสียเพชรกับตัวนี้แน่นอนนะผมยังไงผมว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยน่าจะเอาแชงคูดมาดักก่อนหนวดดำแน่นอนอยู่แล้วนะผมก็คือแบบให้เราใช้เพชรบดกับแชงคูดไปก่อนผมแล้วก็ปล่อยหนวดดำมาตอนปลายสิงหานี้นะผมและอีกอย่างเนี่ยเดือนเกิดของหนวดดำก็คือเดือนสิงหาด้วยนั่นเองนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะผมว่าวันไหนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะวันที่ 22 23 เดือนนี้นะผมเป็นวัน One Piece Day นะผมไม่แน่ว่าอาจจะมีลูฟี่ร่างใหม่เข้าเกมมาก็ได้นะผมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีนึงนะส่วนวันที่ 4 สิงหาเดือนหน้านะผมมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับ One Piece Film Red นะผมแล้วก็เกี่ยวกับเกม One Piece Bounty Rush โดยเฉพาะเลยนะผมในวันนั้นเนี่ยอาจจะมีอีเวนต์ตีบอสเข้ามาใหม่นะผมหรือว่าอาจจะมีตัวใหม่อย่างเช่นแชงครูเนี่ยเข้าเกมมาก็ได้นะผมสมมติว่าแชงครูเนี่ยไม่ได้เข้าเกมมาภายในวันที่ 4 วันที่ 5 เนี่ยก็อาจจะเข้ามาวันที่ 16 สิงหานะผมวันที่ 16 สิงหานี้เนี่ยก็คือวันที่ชิกิเนี่ยลาตู้ไปแล้วนั่นเองนะแชงครูเนี่ยอาจจะเข้ามาวันนั้นนะผมและแชงครูที่จะมาเนี่ยอาจจะเป็นตัว EX แล้วก็เป็นตัว Limited อีกต่างหากนะผมเพื่อเป็นการดักเพชรพวกเรานะผมไม่ให้เหลือเพชรไปสุ่มหนวดดำร่าง 2 ผลนั่นเองนะซึ่งหนวดดำร่าง 2 ผลเนี่ยอาจจะมาวันที่ 25 หรือว่า 26 เดือนสิงหานะผมเพราะว่าย้อนไปตอน 2.5 ปีเนี่ยอาคายนุเนี่ยมาวันที่5หรือว่า26เนี่ยประมาณนี้เลยนะก็หนวดดำเนี่ยก็น่าจะเช่นกันนะผมโอเคครับสรุปก็ประมาณนี้นะผมก็บริหารเพชรกันไว้ดีๆผมเหลือเวลาตั้ง1เดือนนะผมเกือบ2เดือนเลยก็ได้ผมที่หนวดดำกว่าจะมานะผมก็ที่ผมคาดการณ์เนี่ยอาจจะไม่ตรง 100% นะผมอาจจะมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็รอลุ้นกันแล้วกันนะผมโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ